สวัสดีครับนะนะกลับมาพบกันกับผมอีกเช่นเคยครับ วันนี้มาซ้ำหมายครับ มาตีมาหยอดตามหลุมตามช่องครับ หยอดตามช่องตามหลุมหลุมครับเพราะว่าผักหญ้ามันหนาครับ ผมจะใช้กบยางแซดเลยสามเซนนะครับ หยอดหยอดไปเรื่อย มือใหม่ มือใหม่นี่ครับ มือใหม่เนี่ยลองดูครับ ลองดูเลยครับ โดนแน่นอนมีตัวเงี้ยครับ นะครับ หยอดไปเลยครับ ผักหนาค่อยๆลากมาครับ โดนยังไงก็โดนครับ เชื่อผม มีตัวโดนครับนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับ จะหยอดไปเรื่อยๆหยอดหยอด ช่องน้อยๆนะครับ กับเหยื่อตัวเล็กๆไซส์เล็กๆนะครับ ไปชมกันครับ ต่อครับ เน้นหยอดตามรูไปเรื่อยๆนะครับ ผมจะตีตามช่อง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 ไปครับเพราะว่าผักผักมันหนาครับแถวนี้ ช่องเดิมครับ กลับแล้วครับ มาแล้วครับ มาแล้วครับ แซดเลยสามเซนนะครับ นี่ไซป๊อก ไซป๊อกนะครับ นะครับ แซดเอ้ย สามเซนนะครับ ใช้เกลือครับ เจ็ดปลาทำไมตัวแดงๆไม่รู้ครับ นะครับ ก็ฝากผลงานนะๆไปด้วยนะครับกับเหยื่อกบยางแซดเอ้ย สามเซนนะครับสุดยอดครับ